สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารับไอเทมฟรี และสอนแต่งตัวตามปกคลิป ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม อันดับแรกนะครับให้มาที่ช่องค้นหาและพิมพ์ไปว่า Metaverse Champion Hub หลังจากที่เรากดเข้าเกมมาแล้วให้เรารอสักครู่หนึ่งจนกว่าจะมี pop-up ด้านขวามือเด้งนะครับ พอ pop-up ด้านขวามือเด้งนั่นหมายความว่าเราได้รับไอเทมแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นไอเทมที่เราได้รับนะครับ ก็จะเป็นชุดทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะให้เราที่ช่องค้นหาเหมือนเดิม และพิมพ์ไปว่า Creator Challenge หลังจากที่เรากดเข้าแมปมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่แท่นตรงกลาง ตรงนี้จะมีแบบสอบถามให้เราตอบนะครับ ไม่ว่าเราจะตอบผิดหรือตอบถูกตรงนี้เราจะได้รับของนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กดตอบต่อไปนะ อันนี้ผมจะเร่งคลิปเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นไอเทมที่เราได้รับจาก Creator Challenge นะครับ ไอเทมชิ้นถัดไปให้เรามาที่ช่องค้นหาเหมือนเดิมครับ และให้พิมพ์ไปว่า อาร์ บี Battle หลังจากที่เรากดเข้าเกมมาให้เราเดินมาที่แท่นตรงกลางนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถรับไอเทมเป็นดาบได้นะครับ และนี่จะเป็นไอเทมที่เราได้รับนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปให้เรามาที่ Marketplace นะครับ และพิมพ์ไปว่า Junkbot พอเราพิมพ์เข้ามาตรงนี้จะมีตัวละครให้เรารับฟรี ก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ช่อง Marketplace เหมือนเดิมครับ และพิมพ์ไปว่า Knight of Red Cliff ตรงนี้จะมีเป็นตัวละครอัศวินให้เรารับนะครับ ก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ ต่อไปผมจะมาแต่งตัวให้ดูตามปกคลิปนะครับ อันดับแรกก็ให้เรามาใส่หัวเป็นหัวจังหวัดเฮดนะครับ และต่อไปให้เรามาใส่เสื้อกับกางเกงที่ได้มาจากแบบ Metaverse นะครับ ต่อไปให้เรามาใส่หัวของอัศวินแล้วก็เอาหัวของจังหวัดนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะติดตั้งเจ็ตแพ็คที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ดาบที่เอว ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนสีผิวให้เข้ากับตัวละครนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆนะครับ ให้มันเข้ากับตัวละคร อพอแต่งออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ